ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเศรษฐกิจไม่ดีตัวเองก็แย่มากเลย ขายได้วันละ สองพัน สามพัน ก็ทนขายเพราะว่าขายกางเกงสต็อกเป็นหมื่นๆตัวเลยค่ะ แล้วพอพอไปที่เขาใหญ่ค่ะ ก็เจอหลวงพี่ปรเมศก็บอกให้สัมมาหัง แฟนเขาก็กดสัมมาหัง พอกลับไปเขาก็กดตั้งใจกดค่ะ อยู่ดีๆก็ได้ออเดอร์ลูกค้าเข้ามาร้อยตัวจากที่วันละสองสามพันก็ได้เป็นหมื่นเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดไปได้ประมาณสักสองอาทิตย์ มีคนมาเหมาสต็อกค่ะ จากตอนแรกคุยกันราคาสามสิบบาท แล้วเขาคุยกับแฟนมาคุยกับแฟนห้าครั้งแล้ว เขาต่อแฟนสิบห้าบาท เราก็บอกอืมมันคือมันไม่ใช่แล้ว เจรจากับแฟนมาห้าครั้ง แล้วเราก็ไปคุยกับลูกค้าเองไม่ถึงครึ่งครึ่งชั่วโมง ได้สามสิบบาทค่ะ ลูกค้าบอกว่าอยากซื้อกับเรามากเหมาหมดเลยค่ะ เกือบเกือบหมื่นตัว โดยที่แบบว่านับของจ่ายตังค์โดยที่เราสบายๆเลยค่ะ ถ้าธรรมดาอย่างเงี้ยถ้าเป็นหมื่นตัวเราต้องจ้างเด็กนับ ต้องจ้างคนของ อันนี้เขาเรียกคนมาช่วยนับมาช่วยมาคือมาช่วยขนของด้วยค่ะ หนูก็บอกว่าซื้อไปเถอะของหนูนะสวดมนต์ตลอดเอาไปก็ขายดีขายหมดได้กำไร แล้วหลังจากนั้นสองอาทิตย์เขามาหาอีกเราก็เอ๊ะมาหาเรื่องอะไรเขาบอกว่าเขาเอาไปอะขายดีเขาอยากจะเอาของอีกมีอีกไหม บอกว่าหมดแล้วค่ะ แล้วพอของหมดสต็อก ตอนนี้ก็เศรษฐกิจไม่ดี ก็เลยจะมีคนมาขอเช่าร้าน ถ้าเช่าร้านกำไรเดือนละสามหมื่น เสร็จแล้วเราก็คิดเออไม่เอาดีกว่า แล้ววันนี้ตอนเย็นสมมติว่าวันนี้นะคะ ตอนเย็นตัดสินใจจะเซ้งร้าน ไปพรุ่งนี้ไปบอกเลยว่าจะเซ้งร้านร้านล้านหกก็มีคนเอาแบบง่ายๆมากเลยเศรษฐกิจอย่างนี้คือแบบยากมากที่จะคนเขาจะจ่ายเงินสดด้วยโอนโอนชื่อปุ๊บจ่ายเงินสดเลยค่ะ ทุกคนงงมาก ทุกคนถามว่า เจ๊ มีคนมาเอาร้านด้วยเหรอบอกว่าใช่เขาเอาไปได้ยังไงตลาดมันเงียบมากเลยนะ ก็เลยบอกว่าแล้วรู้ไหมว่าได้เท่าไหร่โอ้ยได้สองสามแสนมั้งไม่ใช่ค่ะ ได้ล้านหกค่ะ แล้วทุกคนเห็นเรากดก็จะมาขอกันเองเลยค่ะอุ้ยเจ๊ขอกดบ้างเหอะจะได้ขายดีเหมือนเจ๊ คือพวกเพื่อนๆจะพูดกันอย่างนี้เลยค่ะ แล้วทุกคนเห็นพอเห็นเรากดแล้วดีขึ้นทุกคน ทุกคนจะเข้ามาขอไอ้ตัวกดแล้วก็ส่งการบ้านกันทุกคนเลยค่ะ แล้วก็คนที่เคยแย่ๆแบบมานั่งร้องไห้อุ้ยพี่การหนูแย่มากหนูขายของไม่ดีอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ไปกดค่ะ กดแล้วก็ตั้งใจกดแล้วก็ส่งการบ้านทุกคนดีขึ้นทุกคนเลยค่ะปลื้มกันทุกคนเลย จากที่แบบว่าขายวันค่าเช่าเดือนละแสนกว่าวันหนึ่งอ่ะขายได้ไม่ถึงหมื่นขายได้สี่ห้าพันอย่างเงี้ยพอกดวันแรกวันวันรุ่งขึ้นได้ได้ออเดอร์สองหมื่นเลยค่ะ อีกเคสหนึ่งเป็นเพื่อนนะคะ และอีกน้องอีกคนหนึ่งก็แบบแย่ร้องไห้ ค่าเทอมลูกก็ไม่มีอะไรไม่มีก็ไปกดสัมมาหางก็ส่งการบ้านทุกวัน พออยู่ดีๆก็ขายทางไลน์ค่ะ วันหนึ่งก็กำไรได้เยอะมากเลยค่ะ ทุกคนคือแบบว่าเจอปาฏิหาริย์หลวงปู่ทั้งนั้นเลยค่ะ คือให้พี่สาวสัมมาอะระหังค่ะ แล้วเขาก็ตั้งใจมากส่งการบ้านทุกวันวันละหมื่นกว่าหมื่นกว่า แล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาขายไม่ดีมากเลยค่ะ แล้วข้าวเหลือเป็นหม้อเลยตอนเย็น เขาก็อธิษฐานหลวงปู่บอกว่าหลวงปู่ช่วยลูกหน่อยเถอะขอให้ลูกอ่ะได้โต๊ะใหญ่สักหนึ่งโต๊ะ ไม่ถึงห้านาทีเลยค่ะ มีรถตู้ เลี้ยวเข้ามาที่ร้านสามคันเลยค่ะ เขาบอกว่าโอ้ยแบบขอได้แบบทันใจเลยค่ะ เขาก็ปลื้มมากแล้วก็ส่งการบ้านทุกวันเลยค่ะ น้องสาวค่ะ น้องสาวเขาอยู่กองทุนขายเกี่ยวกับหุ้น แล้วช่วงนี้เขาเงียบมากเขาแบบแย่มาก แล้วเขาก็มาบ่น ก็เลยบอกว่าเอาที่กดไปนะ ไปกดสัมมาอะระหัง ได้ไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งเขาไลน์มาบอกว่าเนี่ยผลของการสัมมาอะระหัง มีลูกค้าทุกทีมีลูกค้าซื้อกองทุนหลักหมื่นเขาก็ดีใจแล้ว อยู่ดีๆ มีลูกค้าซื้อสี่ล้าน เลขเจ้าหนึ่งก็ห้าแสนเป็นสี่ล้านห้าค่ะ เขาบอกว่าเนี่ยสัมมาอะระหังได้ไม่ถึงอาทิตย์เลยอ่ะเขาคือเขาได้ลูกค้าแบบ สี่ล้านห้าเขาดีใจมากเขาปลื้มมากเลยค่ะ ธรรมดาเขาบอกว่าคนซื้อกองทุนอ่ะหลักหมื่นเนี่ยก็แบบดีใจแล้ว แต่พอเขาสัมมาอะระหังได้ไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งมีลูกค้าซื้อกองทุนเจ้าหนึ่งสี่ล้าน อีกเจ้าหนึ่งห้าแสนเขาบอกว่าเนี่ยได้ไม่แค่ถึงอาทิตย์เองอะสัมมาอะระหังผลแบบว่าเขาปลื้มมากเลยค่ะ ตั้งแต่นั้นเขาก็กดมาตลอดส่งการบ้านทุกวันเลยค่ะ